อยากรู้ไหมครับว่าฝ้าหลุมมีผลกับบ้านคุณยังไงเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Aur's Diary นะคะ อย่างที่บอกวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะคะ ก็คือการทำฝ้าหลุมหรือฝาโลง ถ้าใครคิดไม่ออกว่าภาพเป็นยังไงเดี๋ยวให้ขึ้นภาพให้ประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในบ้านสไตล์แบบ
ครับ
modern หน่อยๆใช่ไหมเป็นบ้านที่แบบมี ceiling ด้วยปะมีแบบ high
จริงๆน่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นบ้านทรงที่อิง country หน่อยๆไม่ใช่ modern หน่อยๆเพราะบ้าน
อืม
modern ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเน้นเป็นเปิดโปร่งสูงฝ้าสูงฝ้าหลุมมันจะใช้กับบ้านที่ค่อนข้างมีอายุนิดนึงบ้านน่าจะเป็นแบบต้องเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เราแหละแต่เป็นคนที่มีเงินในช่วงนั้นนิดนึงน่าจะแบบบ้านน่าจะประมาณสัก30ปีหรือ20ปีจะมีฝ้าหลุมค่อนข้างเยอะ
มันจะโปร่งไปเลยใช่ไหม อ๋อ อืม
จริงๆปัจจุบันต่างจังหวัดก็ยังเป็นอยู่เวลาเรานึกถึงบ้านเศรษฐีต่างจังหวัดเราจะเห็น
อ๋อที่มองขึ้นไปแล้วเห็นแบบ อะไรเต็มเต็มข้างบนแบบเล่นเยอะๆใช่ไหม
ฝ้าหลุมฝ้าโค้งค่อนข้างเยอะหรือแบบคนที่แบบชอบสไตล์อิตาลีที่เราไปดูกันมาเห็นปะมันจะมีแบบ
อืมอืม
โดม
อ่า
หลุม
เล่นระดับอยู่ในบ้าน
facade เยอะๆ facade คือไอ้พวกบัวที่อยู่ตามบ้านเยอะๆอันเนี้ยก็จะเยอะเป็นพิเศษ
อ่าอ่าอ่า ซึ่งพอเป็นอย่างเงี้ยเขาก็มีความเชื่อกันว่าการที่คือลักษณะอะค่ะมันคล้ายๆกับฝาโลงเหมือนพูดง่ายๆคือเขามองว่าบางอันอะลักษณะมันมองไปแล้วเหมือนฝาโลงศพ เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยมันจะดูอัปมงคลหรือเปล่าเพราะว่าเราทำให้บ้านเราที่เป็นบ้านคนเป็นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับอยู่ในโลงศพ
ฝาปิดโลงเพราะว่าโลงศพก็มีลักษณะเป็นหลุมลงไปเหมือนกันเวลาถ้าเราจินตนาการภาพเรานอนอยู่ในโลงเดี๋ยวก็จะมีตากล้องก็จะแซวหน่อยละจะเอาโลงมาครอบครอบตัวแล้วก็มีฝาปิดลงมา
อ่า ใช่ อ่า
ฝาที่ปิดเนี่ยก็จะลักษณะมีบัวเป็นโดมเหมือนกัน
ใช่เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอัปมงคลมันไม่ดีกับสุขภาพมันไม่ดีกับฮวงจุ้ยจริงๆหรือเปล่า
ทีนี้ต้องตอบว่าถามว่ามันไม่ดีกับฮวงจุ้ยไหมต้องขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นหลุมแบบไหน
อืม
คือถ้ามันเป็นแค่ตัวฉากลงไปตรงๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ดักฝุ่นมากแต่มันจะทำให้บ้านร้อนเนื่องจากว่าพวกเนี้ยมันถูกสร้างขึ้นมาตามหลักวิทยาศาสตร์อะคือเอามาดักความร้อน
อืม อืม อืม
เพื่อให้ความร้อนมันอยู่ในตัวบ้านนานขึ้นแต่บ้านไทยอะครับ
อืม เราไม่อยากไง
เราไม่อยากให้มันร้อนใช่ไหม
ก็คือหลักๆก็คือทำให้ดักฝุ่น
ถ้าเกิดผิดมุม
อมแดด ทำให้ร้อนก็จะส่งผลกับเรื่องเงินเพราะว่าเปลืองค่าไฟ
แต่ในอีกทิศทางหนึ่งถ้าบ้านคุณเป็นหลังที่เล็กมากเป็นห้องที่เล็กมากอยากให้ห้องมีความรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นมานิดนึง
อืม ค่ะ โปร่งมีมิติ
ก็ฝ้าหลุมก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้แต่ ก็ต้องดูเรื่องของทรงของฝ้าหลุมอีกถูกไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าฝ้าหลุมเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อืม
ก็ถ้าเป็นห้องรับแขกคนที่อยู่ข้างในก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีการ conversation กันอะมันก็จะไปนั่งเงียบๆกันดูทีวี
โลกส่วนตัวไม่ได้สุงสิงยุกยิกยุกยิกกันเท่าไหร่
โลกส่วนตัวใครส่วนตัวมัน แต่ถ้าเกิดฝ้าหลุมเป็นหกเหลี่ยมมันเคยมีมันจะตัดขอบเป็นหกเหลี่ยม
อืม เหมือน
ก็
diamond เหมือนรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์เจียวจ้าวเวลาเพื่อนมาบ้านก็จะแบบโหวกเวกโวยวายกันนิดนึง
อืม
ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยอย่างล่าสุดเคยไปดูบ้านยู หนึ่งเขามีห้องปาร์ตี้แล้วเขาก็ทำแปดเหลี่ยมอย่างนี้
อืม อืม
เขาก็จะทำห้องปาร์ตี้เป็นหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเป็นฝ้าหลุมเหมือนกัน
อ่าอ่า อ่า
เละทุกคืน
อืมก็แสดงว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าป่วยบ่อยหรือไม่ป่วยบ่อยเพราะจริงๆเรื่องการป่วยเนี่ยมันก็อย่างที่บอกคือมันเกี่ยวกับความร้อนอย่างไอ้เรื่องป่วยบ่อยเนี่ยค่ะต้องบอกว่าคนแต่ละวันเนี่ยบางทีถ้าให้คนวันเสาร์ไปนั่งอยู่ในห้องที่แบบมีไอร้อนระอุนิดนึงอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกไม่สบายตัวอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าคุณจับคนวันพุธจับคนวันอังคารหรือจับคนวันศุกร์ไปนั่งเนี่ยเขาจะเริ่มเหงื่อออกเขาจะเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วเขาก็จะเริ่มป่วยหนักละแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเอาแบบอาทิตย์หรือว่าเสาร์ไปนั่งอยู่ในห้องที่แบบอบๆนิดนึงเขาก็ยังแบบเขาปรับตัวได้เร็วกว่าวันอื่นๆที่การพูดขึ้นมา
อ่ะ อ่ะ จริงๆแล้วนนคาดว่าที่เขาไม่ให้มันไปอยู่ในห้องนอนเนี่ยเนื่องจากว่าฝ้าหลุมคนไทยอ่ะชอบมีรูใส่
อืม อืม
LED แล้วรูใส่ LED พวกเนี้ย
ปล่อย
เราไม่ทำความสะอาดมันพอเราไม่ทำความสะอาดมันปุ๊บเนี่ยฝุ่นแมลงต่างๆเพราะประเทศไทยเป็นเขตร้อนอ่ะมันมีแมลงเข้าไปอยู่
ปล่อยร้อน อืม จิ้งจงจิ้งจกนะขี้นงขี้หนูวิ่งอยู่ข้างบนเต็มแน่เลย
อ่า ก็จะอยู่ตามพวกนี้เป็นหลักเขาก็เลยมองว่าเอ้ยอย่ามีนนว่ามันเป็นกลอุบายที่ว่ามันเหมือนฝาโลงหรือเปล่า
อืม แล้วถ้าสมัยนี้แหละถ้าเขาไม่ได้ทำเป็นแบบไม่ได้เล่นลายแต่ว่าเขาแบบเพิ่มกิมมิคเพิ่มสีฝังไฟเข้าไปเป็นไฟสีฟ้าไฟสีแดงไฟสีเขียวอันเนี้ยมันส่งผลกับฮวงจุ้ยในบ้านแบบส่งผลจริงปะ
อ่ะ จริงๆมันก็ส่งผล <laughs> ทุยโอเคจริงๆมันก็ส่งผลกับฮวงจุ้ยในบ้านใช่ไหมตามวิชาเราอ่ะพอเรามีไฟ
ใช่
LED RGB ต่างๆเราเปลี่ยนสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองได้เราจะเห็นฝรั่งทำค่อนข้างบ่อยถูกไหมแล้วเขาก็ยังมีพูดบอกว่าเวลาปาร์ตี้ต้องเปิดไฟสีแดงอะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดไฟนั้นเป็นฝีไฟที่ผิดของบ้าน
อืม อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ห้องนั้นก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานหรือไฟอาจจะพังบ่อยหรือถ้าสมมติว่าคุณไปอยู่ใต้ไฟนั้นแล้วคุณก็อาจจะเกิดปัญหาได้ยกตัวอย่างเช่นจริงๆถ้าเราง่ายๆเลยนะคะไฟส่วนมากที่ยังไงคนไทย 99% ในประเทศไทยเนี่ยไฟคุณก็จะเป็นแค่ขาวกับเหลือง
เหลืองขาว อืม
มีอยู่2สีนะคะคนส่วนมากไม่เอาไฟสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินเข้าบ้านอยู่แล้วเพราะว่าเรามองว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยกับเราแล้วมันเริ่มทำให้เรากลัวแต่ถ้าสมมติว่าเป็นบ้านที่แบบอยากจะมีกิมมิคหน่อยอะคุณอาจจะเป็นสตูดิโอหรืออะไรแล้วคุณใช้ไฟสีนั้นนะคะคุณก็ต้องมาดูแล้วว่าไอ้ไฟนั้นอะมันส่งผลยังไงกับบ้านของคุณซึ่งอันเนี้ยเราไม่สามารถบอกให้เป็นรายบุคคลได้อย่างเช่นคนวันจันทร์ต้องใช้ไฟสีแดงนะคือมันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นอันเนี้ยต้องขึ้นอยู่กับตัวบ้านเลยนะคะซึ่งถ้าเราจะให้เราคำนวณเนี่ยมันก็ต้องคำนวณจากบ้านเลขที่อันนี้ก็อาจจะต้องรอในอนาคตให้มีแอปบ้านออกมาเสร็จนะคะคุณใส่บ้านเลขที่คุณไปเราบอกสีที่ดีของคุณไปคุณก็ไม่ใช่บอกว่าสีที่ดีของบ้านคือ
อ่า ต้องเปิดไฟสีนั้นนะเว้ย
ไม่ใช่บอกว่าสีที่ดีของบ้านคือแดงกับฟ้าแล้วคุณไปติดไฟกับบ้านถ้าเป็นสีแดงกับฟ้านะแค่บอกว่าถ้ามันมีห้องที่คุณอยากจะแต่งจริงคุณอาจจะมองอันนี้เป็นทางเลือก
หรือไฟประดับต่างๆเพราะว่าอย่างบ้านเราเองเนี่ยมาก็ชอบเอาไฟประดับมาพันต้นไม้เหมือนต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นเอง อืม เหมือนต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าพันไฟผิดเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไฟพวกเนี้ยก็จะขาดค่อนข้างบ่อย
ไฟรั่วเป็นไฟ
เสีย กรณีที่แย่ที่สุดคือมันเกิดอุบัติเหตุในบ้านได้เลยแบบไฟไหม้
อืม
ไฟฟ้าลัดวงจรเปลี่ยนแผงไฟ ทั้งไหมทั้งยวงเราก็เคยโดนมาแล้วเนื่องจากว่าจริงๆเป็นเจ้าของวิชาเองก็ยังทำผิดเองเลยบางที
อืม ก็บางทีเราก็ไม่ได้คิดไงแล้วก็มองแค่ว่าเอ้ยมันก็เป็นแค่แบบละอองไฟเฉยๆแต่จริงๆคือมันส่งผลกับมนุษย์เพราะว่ามันเห็นแล้วว่าเอ้ยอันนี้ไฟมันเป็นสีแดงอะเฮ้ยอันนี้ไฟมันเป็นสีน้ำเงินค่ะ
ฮะ
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครจะฝังฝ้านะคะก็คือใส่ไฟไปตอนนี้นะคะอาจจะเบรกไว้ก่อนอาจจะเริ่มแบบเอาไฟปกติก่อนเอาไฟสีขาวสีอะไรปกติก่อนนะคะถ้าแบบคุณอยากจะแต่งจริงอาจจะรอในอนาคตให้แอปบ้านมันออกค่ะแล้วคุณก็มาดูว่าเอ้ยอะไรที่มันเหมาะสมกับบ้านเราสีไหนที่มันเป็นสีมงคลของบ้านนั่นแหละก็คือมันถูกกับบ้าน
จริงๆส่วนมากก็จะเห็นเป็นคนที่เริ่มใช้ไฟสีปัจจุบันเนี้ยส่วนมากจะเป็น
ก็ค่อยใช้สีนั้น น่าจะเป็นสตูดิโอนะ
วัยรุ่นใช่ไหมวัยรุ่นที่มีคอนโดแล้วอยากพาเพื่อนมาปาร์ตี้ก็จะใช้ไฟสีไอ้พวกเนี้ยก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันตรงไหมแต่คอนโดก็เป็นอีกเรื่องคอนโดกับบ้านเนี่ยค่อนข้างต่างกันไปเลย
วัยรุ่นสตูดิโอ นิดนึงนิดนึง อืม
ก็ถ้าเราพูดฝ้าหลุมกันไปแล้วเนี่ยเราก็อยากพูดเผื่อเลยอนาคตเพราะว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะชอบบ้านทรงนี้กันเป็นบ้านที่ทำเป็นน็อกดาวน์เยอะมากเป็นบ้านที่ขายในโครงการ
อืม อืม
modern ใหม่ๆเยอะมากบ้านสไตล์สแกนดิเนเวียนะครับขึ้นภาพ
อืม น็อกดิกน็อกดิก
นอร์ดิก
แหลมแหลมอย่างเงี้ย
บ้านทรงนี้จะแตกต่างกับบ้านปกติยังไงไม่มีฝ้าครับมันจะมีห้องนึงเป็น
อืม
high ceiling แต่ไม่มีฝ้า
แล้วก็เป็นกระจกด้วยนะเรื่องของเรื่องแดดร้อนแน่นอน
แล้วก็ได้เป็นกระจกค่อนข้างเยอะ ถามว่ากระจกเนี่ยถูกใช้เยอะในสแกนดิเนเวียยังไงสแกนดิเนเวียเนี่ยเราไปกันมาแล้วนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์อะไรก็ว่าไปเกิดอะไรขึ้นมันมีแต่หิมะครับ
อืม สวีเดน ใช่
ที่มันต้องมีกระจกเยอะขนาดนั้นเนี่ยเพราะกระจกมันอมความร้อน
อืมมันไม่ค่อยเจอแสงแดดเลย
ทีนี้เนี่ยพอเขาทำปุ๊บมันได้อะไรเยอะมันได้ไฟที่เยอะความสว่างของกลางวันเนี่ยเป็นข้อดีของมันเลยนะ
อืม อืม
เราไม่ต้องติดม่านแต่คนไทยติดไหม
ติด
ติดความสว่างเนี่ยค่อนข้างเยอะคนไทยติดม่านคนไทยก็ต้องเสียค่าม่านกับฝุ่นในบ้านอีกแล้วฝ้าพวกนี้ครับด้วยความที่ว่ามันไม่มีฉนวนกันความร้อน
อืม
สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นเลยคือบ้านคุณถึงจะเป็น high ceiling คนไทยคิดว่า high ceiling แล้วจะโปร่งใช่ไหมแต่พอไม่มีฉนวนกันความร้อนเกิดอะไรขึ้น
ร้อน
ครับก็เหมือน
ร้อนจริงๆค่ะ
ยืนตากแดดอยู่ในหลังคาโรงรถบ้านคุณนั่นแหละ <laughs> ทีนี้ถามว่าทรงแบบนี้มันดีไหมต้องตอบว่ามันดีมากๆถ้าเกิดคุณหนาวพอมันเป็นบ้านไทยแล้วยังไง
มันก็ไม่ดีไง
แล้วสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือ
ไม่แต่ถ้าคุณมองว่าคุณมีตังค์จ่ายค่าอะไรคุณชอบคุณก็ทำไปเถอะ
สบายจริงด้วยความที่บ้านมันเป็นทรงแหลมอ่ะมันเป็นธาตุไฟด้วยถูกไหม
อืม อืม
ธาตุไฟก็ส่งผลให้คนที่อยู่คนสแกนดิเนเวียเขาจะอยู่กันแค่2คนคนเดียวไม่เกินถูกไหมเขาจะไม่ค่อยอยู่เป็นครอบครัวพอคนไทยอยู่เป็นครอบครัวแล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม ก็จะแบบทำไมไม่เข้ามาสูงสิงเลยทำไมชอบแยกกันจังเลยโลกส่วนตัวสูงฟิลเนี้ย
จะเริ่มตีกันมันก็เป็นผลหนึ่งของมัน
ก็สรุปก็คือสำหรับเทปนี้นะคะฝ้านะคะที่ลักษณะเหมือนฝาโลงไม่ได้แปลว่าคุณนอนแล้วคุณจะตายนะไม่ได้มองว่าคุณอยู่ในหลุมศพเพียงแต่ว่าฝ้าสูงหรือฝ้าหลุมเนี่ยค่ะฝ้าฝาโลงเนี่ยส่งผลกับบ้านคุณแน่ๆคิดง่ายๆก็คือ1ทำให้มันอมแดดนะคะกักเก็บความร้อนนะคะคุณก็จะอาจจะต้องเปลืองค่าไฟเพราะว่าต้องเปิดแอร์นานกว่าจะเย็นนะคะหรือมันอาจจะอมฝุ่นทำให้คุณเป็นภูมิแพ้ได้อันนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกับสุขภาพคุณโดยตรงอันนี้ของจริงนะคะ ส่วนถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกคือพอคุณป่วยคุณไม่สบายคุณก็ต้องเสียเงินมันก็เป็นอะไรที่แบบตามๆกันไปก็สำหรับเทปนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครมีคำถามหรือว่าบ้านใครฝ้าเป็นสไตล์ไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะเผื่อแบบ
ส่งแปลกๆส่งมาได้
ทรงแปลกๆอะไรเงี้ยจะลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวไปไล่อ่านดูว่ามีอะไรแบบแปลกๆหรือเปล่าอันนี้ที่เราเอามาก็คือแบบมีคนถามมาเพราะว่าบ้านเขาเป็นบ้านสไตล์เก่าแล้วเขามีหรือบางคนเป็นบ้านที่แบบเพิ่งสร้างใหม่อยากจะเป็น feel แบบเดินๆแต่เป็นเดินของฝั่งอิตาลีเอามาแล้วก็เป็นแบบโอ้โหทางโค้งแบบมันมีนะก็ลองส่งมาดูค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าถูกใจก็ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ฝากเราได้นะครับเราจะทำคอนเทนต์ที่คุณชอบแน่นอน